ก็ดีไงถึงได้มาใช้ครอบครัวของข้าเพื่อทดสอบข้า ข้าจะบดขยี้ค่ายอาคมไม่ให้เหลือซากเลย ตำราสวรรค์สรรสร้าง ฮ่าอัญมณีวิญญาณงั้นเหรออย่างนี้ก็เก็บเรียบ ฮ่าฮ่าฮ่าพวกนี้เป็นของข้าแล้ว ในขณะเดียวกัน เต้าแมวของข้า เกิดอะไรขึ้นกัน ไงค่ายอาคมดวงตันได้หายไปล่ะ นี่พวกเราผ่านระดับ2แล้วงั้นเลยชิบหายแล้วไง เรื่องใหญ่ละสิ นิกายนักปราชญ์ข้าสงสัยนัก จะมีพวกหน้าใหม่ที่สามารถทำลายสถิติก่อนได้ไหม มีใครสักคนผ่านระดับที่2เร็วถึงเพียงนี้เลยหรือคงจะเป็นเพราะท่านผู้อาวุโสอวยพรก็เป็นได้ คราวนี้นิกายนักปราชญ์ของเราคงจะเจอเมล็ดพันธุ์ชั้นยอดเข้าให้แล้วล่ะ นิกายของเราแข็งแกร่งอยู่แล้ว เพราะงั้นเราเลยดึงดูดพวกที่มีพรสวรรค์ให้มาเข้าร่วมกับเราได้ กำแพงวิญญาณเปล่งแสงอีกแล้ว มีคนผ่านระดับ2มาขนาดนี้เชียวหรือ497 498 499 500 500 ครั้งที่มีคนผ่านระดับ2ภายในระยะเวลาอันสั้นแบบนี้เนี่ยนะ ท่านผู้อาวุโส หนนี้ท่านต้องได้ความดีความชอบที่ดีงามเป็นแน่เลย กำแพงวิญญาณยังคงเปล่งประกายอยู่เรื่อยๆ แบบนี้เราก็ได้เมล็ดพันธุ์ของศิษย์ชั้นยอดเลยละสิ อย่ารีบด่วนสรุปเร็วเกินไป ฮ่าฮ่าฮ่ามีศิษย์เยอะแบบนี้ข้าต้องได้รับความดีความชอบเยอะแน่นอน เกิดอะไรขึ้นกัน ทำไมกำแพงวิญญาณถึงยังได้เปล่งแสงหนักถึงเพียงนี้ล่ะ เดี๋ยวนะ ดูนั่นมันเกือบจะ 3,000 คนเชียว พระเจ้า 5,000 5,000 คนแล้ว 6,000 แล้ว 6,500 แล้ว กลุ่มผู้เข้าทดสอบในครั้งนี้สุดยอดถึงเพียงนี้เชียว ฮ่าฮ่าฮ่ายอดเยี่ยม เยี่ยมมาก ยิ่งนัก นิกายนักปราชญ์ได้รุ่งเรืองแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าท่านผู้อาวุโสจำนวนของคนที่ผ่านระดับที่2มีมากกว่าครั้งก่อนอีก หลายเท่าตัวเลย หรือว่านี่จะเป็นการผิดพลาดอะไรหรือเปล่า เป็นไปไม่ได้ ท่านประมุขไม่เคยทำผิดพลาด ถูกแล้ว ท่านประมุขเป็นคนที่ติดตั้งค่ายอาคมนั้นเองกับมือ มันจะไม่มีอาการผิดพลาดได้ยังไงกันล่ะเนาะข้าว่ามันระดับของท่านคงเพิ่มขึ้นเป็นหน้าเลย ไปรอดูที่ทางออกของระดับที่3กันเถอะ ทางออกของระดับที่2 สมบัติถ้าพวกนั้นผ่านระดับ3ได้ เราไม่เหลือที่ว่างในนิกายล่ะ พวกนั้นต้องไล่ฆ่าแน่ ไม่นะ มีคนผ่านระดับ2มากเกินไป ต้องมีใครสักคนสงสัยแน่นอนข้าต้องหาวิธีลดจำนวนคนที่ผ่านระดับที่3ให้ได้ ฮิข้านึกออกแล้ว ระดับปกติ ระดับยาก สับเปลี่ยน
สำเร็จ ฮ่าฮ่าฮ่า
เย่หยู ทำไมเจ้ายังไม่เข้าไปด้านในอีกหรอ?